สวัสดีค่ะ ฟางค่ะ นางสาวยุพาพิณ ดวงเกตุ จากโชว์รูมสยามนิสสันเมืองหนองบัวลำภูค่ะ วันนี้ฟางก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องคำมั่นสัญญาเพื่อช่วยในการปิดการขายและเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะ ก่อนอื่นการปิดการขายลูกค้าก็ต้องมีความเชื่อใจไว้ใจเรา และเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์และโปร่งใส ทำให้ลูกค้าไว้วางใจเราเชื่อใจเราว่าลูกค้าออกรถกับเรา แล้วสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับคือการบริการอย่างประทับใจ ให้ลูกค้ารู้สึกว่า เราทำกับลูกค้าเปรียบเสมือนญาติมิตรหรือพี่น้องไม่ช้ำไม่ และเราก็จะได้ผลลัพธ์ตอบกลับมา ลูกค้าก็จะบอกปากต่อปาก และแนะนำลูกค้าคนอื่นๆมาใช้บริการกับเรา และอีกอย่างหนึ่งลูกค้าจะมั่นใจว่าลูกค้าออกรถกับเราไปแล้ว จะได้รับอะไร หนึ่งก็คือได้รับการบริการหลังการขาย ตัวนี้จะช่วยให้เราได้ดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่อง เวลาลูกค้ามีปัญหา ลูกค้าก็จะนึกถึงเซลล์ก่อนอยู่เสมอ และเราต้องไม่ลืมคำสัญญาต่างๆ ที่เราเคยให้ไว้กับลูกค้าก่อนลูกค้าจะออกรถ อ่า พอออกรถลูกค้าออกรถไปเสร็จ ก็จะมีบริการหลังการขายที่ทำให้เราได้ดูแลลูกค้า หนึ่งก็คือเชื่อใจ อ่า เชื่อใจในการบริการของเรา อ่า การเข้าศูนย์ การเช็คระยะ ประเมินค่าใช้จ่าย และขออนุมัติลูกค้าก่อน ก่อนให้บริการทุกครั้ง สองก็คือความมั่นใจ อ่า มั่นใจในการอะไหล่แท้และซ่อมมาตรฐาน ศูนย์ซ่อมมาตรฐาน พร้อมรับประกัน หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโล ตัวนี้ที่ลูกค้าจะได้รับ สามคือความสบายใจ อ่า สบายใจแบบไหนก็คือเวลาลูกค้าเอารถเข้าซ่อมศูนย์ อ่า ลูกค้า รออะไหล่รถต้องจอดอยู่ศูนย์ เราก็มีบริการรถสำรองระหว่างซ่อมให้ลูกค้า อ่า สี่ก็คืออุ่นใจ เวลาลูกค้า อ่า เกิด อ่า รถเสีย รถ อ่า สตาร์ทไม่ติด ก็จะมีบริการช่วยเหลือ ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายในการใช้งาน ค่ะ ฟางก็จะขอ อ่า กล่าว อ่า รายละเอียดไว้เบื้องต้นแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ